สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะชาว Facebook สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ คุณแม่มีเมนูเด็ด อร่อยอร่อยมาฝากแล้วก็ง่ายมาก แค่เปิดกระปุก แค่เนี้ย ตั้งกระทะเติมน้ำมัน ตักข้าวร้อนๆข้าวสวยเรานี่แหละ แล้วก็มาผัดกับไตปลาคั่วพร้อมกินเนี้ย ผัดไปเลยค่ะ แล้วไม่ต้องเติมอะไรเลย รสชาติที่แบบ สุดยอด ผัดนี่กลิ่นหอมหอมดูนะ น่าทานไหมล่ะ มีเม็ดมะม่วงด้วย มีเนื้อปลาด้วย ไม่ต้องไปหาที่ทะเลเลย หาที่กระปุก มาทานด้วยกันนะคะ เติมผักนิดหน่อย มีผักแก้มเนี่ย ก็อร่อยแล้ว อันนี้ทำเองเลยนะ ขอบอก และแบบไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกด้วย ฝนร้อน อากาศก็ร้อน คำโตๆเนี่ย เห็นไหม อืม อร่อยมาก อืม มันเข้ากันมากเลยนะกับน้ำมันแล้วก็เราเอามาคลุก กับข้าว แล้วก็ใส่ ไตปลาที่แบบสำเร็จรูปแล้วอ่ะ ที่แบบกินเลยอ่ะ จะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ เอามาคลุกกับน้ำมันคลุกกับข้าว แล้วเราจะเติม นิดหน่อยก็ได้ ถ้าเรา อยากกินแบบไม่เผ็ดมาก มันก็ต้องเติมข้าวไปอีก แต่สำหรับคุณแม่ อันนี้เลิศมากค่ะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้ววันเนี้ย เราไปตลาดอย่างเดียวตอนเย็น ทานด้วยกันไหม อร่อยนะ อืม มีเม็ดมะม่วงโตๆด้วย ถ้าใครชอบกินเม็ดมะม่วงนะ เจ้านี้บอกเลยว่า กระปุกหนึ่งได้เยอะมากได้ได้ตั้งหลายอันเห็นไหมเห็นเม็ดมะม่วงไหมคะอืม ผักแก้ม ที่บ้าน ต้องไปซื้อผักมาไว้เยอะๆถ้าวันไหนขี้เกียจไปข้างนอก ก็จะเมนูนี้เลยค่ะ ไตปลาคั่วกระบี่พร้อมกินเลยค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งยากข้างนอกอีกแล้ว บางครั้งไปซื้อกับข้าวข้างนอกก็ไม่โอเคทำเองดีกว่า อันนี้คุณจะปรุงเพิ่มก็ได้นะคะ ถ้าแบบบางคนบอกว่ามันเผ็ดมาก เราก็เติมข้าวหรือว่าเราจะทำแกงเราก็เติมผักเติมน้ำเข้าไปเนี้ยรสชาติมันก็จะได้ไม่เผ็ด เผ็ดน้อยลง ทานกับผักอร่อยค่ะ แบบนี้ง่ายและมีปลาชิ้นโตๆด้วยนะ เจ้านี้ขอบอกมีทั้งปลา มีทั้งเม็ดมะม่วง ให้ดู จะหาว่าโกหกเม็ดใหญ่ไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เนี่ยเห็นเป้า กล้องมันมีอยู่ไหนนี่ไง อร่อย พอเอามาผัดเนี่ยมันจะไม่เผ็ดมากนะ กำลังพอดีกินมันกินกับผักแกงเข้าไป อืม อร่อยค่ะอร่อยจริงๆ สนใจอยากเอาไปลองชิม หรือสนใจอยากเอาไปขายก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะแม่ค้ามีราคาส่ง คุณแม่มีราคาส่งให้แล้วก็ อยากให้ลองชิมก่อน จะได้รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง ติดใจแล้วค่อยมาขาย ลองนะคะถ้าอยากมีรายได้ช่วงโควิดสินค้าตัวนี้ work มาก สนใจทักมาได้ค่ะแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ